สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวบราวน์อัศวินไฮเปอร์แม็กที่ ID 9 นะครับเป็น ID เดียวนะที่ได้ทั้งบราวน์อัศวินนะครับแล้วก็ขวานจันทรา8ดาวอาจจับมาใส่เลยนะครับว่าบราวน์อัศวินครับใส่ขวานจันทรา8ดาวมันจะโหดมากขึ้นแค่ไหนนะครับ อันนี้มีเพื่อนๆถามเข้ามาหลายคนเลยครับว่าสรุปแล้วเนี่ยบราวน์อัศวินมันเก่งแค่ไหนควรที่จะต้องตามล่าหรือเปล่าบางคนยังเปิดไม่ได้นะก็สอบถามเข้ามาเยอะนะครับหรือบางคนเปิดได้แล้วนะครับแล้วก็มีแสงมืดตัวอื่นอันนี้ต้องเน้นก่อนนะเพราะว่าตัวนี้ต้องใช้กบม่วงปั้น max นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าจะไปเทียบต้องไปเทียบกับแสงมืดด้วยกันนะครับก็สอบถามเข้ามาว่าจะไปปั้นตัวไหนดีเดี๋ยวดูคำแนะนำในคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นขอโปรโมทร้านเติมเกมร้านนี้ก่อนนะครับมารุช็อปราคาถูกปลอดภัยเติมไวจัดเต็มความคุ้มนะครับเจ้านี้ปลอดภัย 100% นะคนติดตามเพจกว่า 150,000 คนนะครับแล้วก็ที่ร้านค้านะครับจดทะเบียนการค้าถูกต้องตามกฎหมายนะครับฉะนั้นปลอดภัยไว้ใจได้นะเกม Ranger นะครับ Ruby แพ็กเกจต่างๆลดราคาสูงสุดถึง 35% เลยทีเดียวนะแต่ว่า ลดราคาเฉพาะ iOS เท่านั้น Android ไม่มีนะเจ้านี้เติมนะครับเฉพาะ iOS เท่านั้นนะครับสาย iOS เติมตะลุยได้เลยรัวๆได้เลยนะครับส่วนสาย Android ต้องปรับตัวนะอยากจะเติมราคาถูกนะครับซึ่งถ้าสมมุติว่าจะต้องการซื้อแพ็กเกจ Ranger แพ็กเกจเกียร์อันนี้กดรับได้เลยเป็น Android ไปเติมด้วย iOS ได้เลยนะจะมีเพียงแค่ Ruby เท่านั้นอย่างที่บอกว่า Ruby เนี่ยมันแยกกระเป๋าออกจากกันนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็น Android ไปเติมด้วย iOS เนี่ยจะรับ Ruby ไม่ได้ฉะนั้นวิธีการนะครับก็ไปยืม iPhone ยืม iPad พ่อแม่พี่น้องหรือเพื่อนที่ไว้ใจได้นะครับเข้ามากดรับเอา Ruby เก็บเอาไว้ที่ iOS เดี๋ยวเก็บได้เยอะแล้วค่อยไปเปิดทีเดียวที่ iOS ครับอันนี้เป็นทางเลือกนะนะครับร้านนี้ครับก็มีรับเติมเกมดังเกมอื่นๆด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยไม่ควรจะพลาดที่จะติดตามร้านค้านะครับใครเติมไปแล้วเนี่ยฝากบวกหนึ่งให้เครดิตที่เพจกันสักนิดนึงเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับมารุช็อปราคาถูกปลอดภัยเติมไวจัดเต็มความคุ้มนะครับคาดว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้น่าจะเพิ่ม rate ก็ไปดูที่ร้านได้เลยนะครับ มาดูกันครับเบื้องต้นนะสอบถามเข้ามาเยอะนะครับคือเอาส่วนตัวนะจริงๆจังๆที่ใช้งานเนี่ยถามว่าใช้ดีไหมใช้งานดีในระดับที่หวังผลได้เลยเพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ครบเครื่องเท่าไหร่ก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับทีมที่แบบว่าเฮ้ยยังต้องการตัวแบกยังต้องการตัวแบกยังต้องการตัวที่มาช่วยทีมแบบจริงจังเพราะว่าทีมอาจจะยังไม่มีอะไรนะครับซึ่งตัวนี้ผมมองว่ามันเก่งในตำแหน่งตัวเสริมทีมแม้ว่าจะเป็นตัวถึกนะตัวแท้งที่แบบถึกมากครับแล้วก็ป่วนอย่างป่วนเลยนะครับแต่ผมก็ยังมองว่าไอ้ตัวแบบนี้มันยังเป็นตัวเสริมนะครับถามว่าถึกไหมถึกจริงนะถามว่าป่วนไหมป่วนนะครับแต่ว่ามันไม่มี damage พอไม่มี damage ปุ๊บเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะยังต้องการตัวแบกที่เป็น damage ส่วนทาง combo นะครับแร่หนืดก็ยังเป็น combo ที่ buff อยู่ด้วยนะครับมันก็เลยใช้ค่อนข้างจะดีนะถ้าผมเปรียบเทียบนะอย่างเดี๋ยวแสงจะมาแล้วอาจจะ สัปดาห์นี้เดี๋ยวรอดูก่อนถ้าพุธพฤหัสนี้ไม่มาเนี่ยก็อาจจะเป็นจันทร์อังคารหน้าแล้วก็คงจะตามด้วยมืดอย่างรวดเร็วเพราะว่า plan ของเดือนนี้มันบีบอันนี้ทำคลิปบอกไปเรียบร้อยนะครับคืออย่างสมมุติว่าเรามีบาล็อกยังไม่ได้ปั้น max ใช่ไหมต้องเลือกตัวหนึ่งสมมติมีบาล็อกหรือบาไกทองเมื่อวานรีวิวแบล็กไกทองนะครับซึ่ง2ตัวนี้ผมจะไม่แนะนำตัวใดตัวหนึ่งมันจะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันครับแต่ก็เป็นตัว damage ที่ยังดุทั้งคู่ทั้งบาล็อกแล้วก็ไกทองฉะนั้นเนี่ยไอ้2ตัวนี้ผมว่าถ้าปั้น max เนี่ยไปเลือก2ตัวนี้ดีกว่าหรือถ้าเกิดเป็นทางถึกปู่ก็ยังใช้งานผมว่าปู่เนี่ยใช้งานได้ครอบคลุมกว่าตัวบาวสวินนะหรือแม้กระทั่งบาวไมกลที่อาจจะดูเก่าแล้วนะเอาจริงนะบาวไมกลนี้ค่อนข้างจะเก่าแล้วนะครับ เริ่มมีอาการอยู่เหมือนกันถ้าเกิดตัวเจอตัวต่ำๆยิงนะเริ่มมีอาการอยู่เหมือนกันแต่ว่ายังเป็นตัวที่ยังถึกแล้วก็ damage ทะลุกระเด็น cooldown skill ต่ำมันก็เลยใช้งานได้ค่อนข้างจะดีอันนี้ก็แนะนำเบื้องต้นว่าถ้ามีตัวพวกนี้ไปปั้นตัวพวกนั้น max ก่อนนะส่วนตัวนี้เนี่ยเหมาะกับทีมที่นำมาเป็นกำลังเสริมมากกว่านะครับส่วน status นะครับพลังโจมตีกายให้มาเยอะแต่ไม่มี damage นะพลังชีวิต12ล้านอันนี้คือถึกจริงนะตัวเลขเยอะจริงนะครับทำพลังชีวิต200ล้านสบายๆเลยทำคลิปให้ดูไปแล้วนะนะครับตำแหน่งยืนเป็นตัวแท้งจริงๆเลยจุด70ยืนใกล้นะเคลื่อนที่ไวนะครับความเร็วในการโจมตีอาจจะไม่ได้สูงมากนักนะครับ cooldown Ranger นะ hyper max ก็ 6.5 วิเพราะว่าปั้น max นะครับหารครึ่งจาก13นั่นเองนะแร่ธาตุถือว่าใช้เยอะแต่ว่าเดือนนี้ยังสบายๆอยู่นะครับเพราะว่ามี buff เดือนนะครับลดแรกกับปล่อยตัวไวก็จะใช้ง่ายนิดนึงครับ skill หลักครับคือ skill นี้มีร่างธรรมดาใช้ไปก่อนได้เลยนะไม่มีกบนะใช้ไปได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นผลักศัตรูทะลุนะครับแล้วก็ stun แล้ว skill กว้าง360จุดแต่การผลักนี่กว้างถึง660จุดนะวางผลได้เลยครับ PVP นะแถม cooldown skill ต่ำ7วินะครับส่วน skill 2นะครับผมมองว่า skill ตัวนี้การป้องกันมันยังไม่ตึงมากนักถ้าเกิดเป็นอมตะเป็น heal เลือดจะตึงกว่านะเพิ่มพลังชีวิตเป็นเกราะเลือดนะครับก็จะเป็นการสร้าง barrier เลือดขึ้นมาชั่วคราวนะครับก็จะป้องกันได้ประมาณนึงแต่ต้าน skill ถือว่าเป็นการป้องกันพวกแบบโดนแน่นอนได้ดีนะต้าน skill จะช่วยได้ดีนะครับแล้วก็ buff วิ่งใช้ประโยชน์ได้ดีนะ buff วิ่งเนี่ยจะเน้นเกมป้องกันนะครับหรือว่าเกมนั่นเองที่แบบ buff วิ่งไปเติมเพื่อนอย่าไปวิ่งตั้งแต่ต้นเกมเราวิ่งเข้าไปหากำแพงเนี่ยถ้าทีมไม่ตึงจริงเนี่ยหน้าหงายนะเราตั้งป้อมหน้าป้อมตัวเองดีกว่าแต่เกมตั้งรับเนี่ยให้บอทมัน buff นะ buff วิ่งเนี่ยช่วยได้เยอะนะหรือนำมาเล่นด่านวิ่งก็จะใช้ประโยชน์ที่ตรงนี้นะครับ ส่วนความสามารถนะ barrier สมบูรณ์แบบนะครับก็อย่างที่บอกว่ามันกันนะครับกัน damage นะครับกันความสามารถ hyper สั่งตายของม็อบแล้วก็พีชีพ2ครับมันกันได้แต่ว่ามันไม่กันพวก item พายุน้ำแข็งเนี่ยอันนี้กันไม่ได้นะก็ช่วยได้อยู่ประมาณนึงครับส่วนความสามารถ hyper ก็อย่างที่บอกครับ buff อยู่นะในส่วนของแร่อื่นนะครับมันก็เลย combo ได้ค่อนข้างจะโหดนะส่วนการใส่เกียร์นะคือแนะนำก่อนน้องๆถามเข้ามาเยอะในเรื่องของหลักการใส่เกียร์นะครับคือน้องๆบางคนเล่นใหม่ๆได้เกียร์7ดาวได้เกียร์8ดาวเนี่ยอันนี้ยินดีด้วยนะเบื้องต้นดูง่ายๆครับ3ค่าหลักเอา3ค่าหลักก่อนนะครับว่า3ค่าหลักเนี่ยมันไปใส่ให้กับ Ranger ตัวไหนในทีมเราแล้วเกิดประโยชน์มากที่สุดแล้วเราฝากความหวังกับตัวไหนเช่น ปั้นตัวนี้ max ถ้าสมมติเป็นเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยพลังโจมตีรวมก็คือเป็น damage ใส่ได้ทุกสายทั้งไหวพริบพลังว่องไวได้หมดนะครับแล้วก็ปล่อยตัวไวนะแล้วก็โจมตี skill โดนแน่นอนครับ จะเป็นตามสุ่มตามค่าเกียร์นะ24 เปอร์ครับโดนคือโดนเลยไม่ต้องคิดอะไร24 เปอร์ครับจะไม่เหมือนแม่นยำ skill นะอันนั้นจะมีข้อแม้เยอะมากต่อให้ใส่แม่นยำ skill เป็นร้อยเนี่ยอาจจะตีไม่โดน 4-5 ทีติดก็ได้แต่นี้คือถ้าสุ่มติด24 เปอร์คือโดนแน่นอนครับไม่มีอะไรมาขัดขวางนะครับอย่างเงี้ยเรามีตัวไหนปั้น max ใส่ได้เลยครับแต่ option 4ถ้าอยากได้ก็ต้องใส่ให้ตรงตามเงื่อนไขเช่นใส่กับธาตุอะไรสายอะไรเกียร์ชนีก็ใส่กับสายพลังถึงจะใช้ option 4ได้ส่วน option 4ก็ใช้ซ้ำกันเองไม่ได้ในตัวเดียวกันนะเช่นอาวุธเลือก option เป็นพลังชีวิตแล้วนะครับช่องกลางป้องกันก็เลือก option เป็นพลังชีวิตไม่ได้มันจะหายไปค่าหนึ่งนับค่าที่สูงสุดเท่านั้นครับแต่ skill บวกนะครับสมมุติว่าเนี่ยผมได้พลังชีวิตก็คือสร้างกรอบเลือดใช่ไหมสมมุติตกแต่งผมมี skill บวกเป็นเพิ่มพลังชีวิตมันนับรวมกันนะอันนี้เป็นข้อดีของเกียร์8ดาวนะครับว่าทำไมเขาถึงแบบล็อกค่าเกียร์มานะครับแล้วก็ตัวเลขก็ต้องสุ่มเอานะครับฉะนั้นเนี่ยมันบวกกันได้นะสมมุติเป็น stun อย่างเงี้ยชิ้นนี้ 2.5 อีกชิ้นหนึ่ง 2.5 ก็เป็น 5 วิแล้วนะก็ stun นานขึ้นอยู่เหมือนกันนะฉะนั้นเนี่ยข้อดีของ skill บวกก็จะเป็นตรงนี้ถ้ามันบวกรวมกันได้นะครับ มาครับช่องกลางก็น่าจะมีกันหมดนะรองเท้าเดียวนาครับอันนี้ผมใส่เป็นกระเป๋าเลยครับเกียร์หมดนะส่วนตีบวกศักยภาพก็จะเป็นพลังชีวิตเคลื่อนที่ไวนะครับเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงพอมีโดนแน่นอนปุ๊บนะครับก็น่าจะผลักรัวๆครับเดี๋ยววันนี้นำมาทดสอบกับ Ranger 4 ตัวดูนะครับ นะครับว่ามันจะถึกนะครับแล้วก็ มันจะผลักนะครับเจ๋งสักแค่ไหนเมื่อใส่แบบโดนแน่นอนนะอันนี้คือรีดความโหดจากค่าเกียร์นะครับ มาดูกันครับคือการทดสอบที่ด่านนี้ผมบอกก่อนนะบางคนบอกว่าโหไก่ทองเมื่อวานกระจอกจังตีลูกน้องยังไม่ตายเลยลูกน้องรับแรงคลิได้ทุกตัวคลิยังไงก็ไม่ตายเฉพาะด่านนี้นะแต่ถ้าเกิดเป็น damage skill ปุ๊บตายหมดครับโดนเบาแค่ไหนก็ตายนะอันนี้มันโอ้นี่ผักนะครับมันเป็น bug ของลูกน้องด่านนี้นะฉะนั้นเนี่ยใครเล่นใหม่ๆดูกันนิดนึงครับ นะครับลูกน้องด่านนี้มันติด bug ป้องกันอยู่นะครับฉะนั้นเนี่ยจะคลิไม่ตายเลยนะครับแต่ว่า damage skill คือซัดยังไงก็หายนี่ดูครับ เดี๋ยวให้ดูอีกด่านหนึ่งแล้วกันนะ นะครับว่าการผลักของเขาเนี่ยค่อนข้างจะ ลึกนะครับแล้วก็รัวอยู่งานด่านนี้เรียกได้ว่าด่านค่อนข้างจะลึกมากถ้าเป็น PVP เนี่ย660 จุดผมมองว่าแบบเฮ้ยผลักนิดเดียวก็แทบจะตึงสุดป้อมแล้วนะ นะครับยิ่งใส่โดนแน่นอนนี่บอกเลยนะครับว่าผลักค่อนข้างจะดีมากแต่อย่างที่บอกนะไม่มี damage นะมันก็คือผลักไปติดกำแพงแล้วก็วิ่งรวมตัวกลับมาหาเราเนี่ยเหนื่อยนะฉะนั้นเนี่ยทีมต้องมีตัว damage ตึงๆอยู่ด้วยนะครับ อันนี้ไถไปแล้วนี่ไปโอ้โหไปนู่นเลยครับดูครับนี่ครับ นะครับอย่างที่เห็นนะครับคือถ้าจังหวะไหนแม่นจัดๆก็อาจจะโดนทีหลายๆตัวนะครับแต่ว่ามันมีเขาเรียกค่า probability ขวางไว้อยู่นะว่ามันจะแบบว่าไม่สามารถผลักทีแบบโอ้โหทั้งฝูงเลยนะครับแต่ก็ผลักได้ นะครับ นี่เรียกได้ว่าด้วยค่าเกียร์ครับแล้วก็ด้วยความถึกของ Ranger อ่ะเดี๋ยวทดสอบกับ Ranger ดีกว่าให้เห็นชัดๆเลยนะครับว่าเจอกับ Ranger นะครับการใช้งานจะ เป็นยังไงนะครับ อ่ะตัวแรกเอามารับ damage ก่อน เอามารับ damage ก่อนนะเจอกับ ID หลักครับ TK ตัวปลอมนะคือ ID หลักผมนะ TK ตัวปลอมครับ อ่ะมาดูกัน โอเคอ่ะผมกด auto คูณ2เลยดีกว่าอ่ะกด auto ธรรมดาไปก่อนอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับ ครับ damage ของบาร็อกโหดมากจริงๆซึ่งทาง ID หลักของผมเนี่ยมันเป็น9ดาว max นะครับแล้วก็ใส่เกียร์โจมตีแบบหนักๆเลยโจมตีแบบหลายจุดเลยนะฉะนั้นเนี่ยก็จะนี่ครับอย่างที่เห็นนะครับว่าบาร็อกนี่เห็นไหม แสงเจอแสงซัดหายได้อยู่นะครับ แต่ว่าฝั่งของเราเนี่ยก็จะช่วยนะครับผลักเพื่อที่จะแก้ไขปัญหา เรียกได้ว่าเราไม่มี damage นะอันนี้ต้องคิดอย่างหนึ่งนะครับว่าเราไม่มี damage นะครับเราก็จะเป็นฝ่ายโดนกระทำอยู่อย่างเดียวแต่ว่าเป้าหมายคือถ้าสมมุติว่ามันโดนมันโดนแล้วแบบมันยืนได้นานนะครับช่วยได้นานครับยืนคุยได้นานอันนี้ถือว่าโอเคอันนี้มุมผมนะ เพราะว่าด้วย Ranger นะครับมันเป็นทาง damage ล้วนๆครับ นี่ก็จะประมาณนี้พอผลักไปติดป้อมปุ๊บอัดป้อมเลยสบายๆนะครับอาจจะ damage เขาหนักจริงๆนะ ต้องยอมรับครับอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดให้เลือกเนี่ยผมเลือกให้ปั้นบาล็อกตอนนี้ damage แต่เกียร์ก็สำคัญนะไม่ใช่เกียร์ไม่สำคัญนะให้ดูประมาณนี้นะครับว่ารับ damage ได้อยู่ประมาณหนึ่งแต่บาล็อกมันค่อนข้างจะ ตึงมากๆนะครับอ่ะตัวต่อมาครับเจอกับ เรมอ่ะผลักเหมือนกันครับทางนั้นมี damage นะแล้วก็เป็น9ดาว max นะครับเกียร์ก็โดนแน่นอนด้วยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะผลัก แม่นกว่ากันครับอ่ะมาครับ ทางนั้นจะปล่อยตัวได้เยอะกว่านะเพราะว่าเป็น9ดาว max นะครับดูครับว่าเรมเริ่มจะ มีอาการอยู่บ้าง แต่ผมยังใช้อยู่เพราะผมมองว่ามันยังใช้งานได้ค่อนข้างจะครอบคลุมนะสำหรับคนที่มี ID ใหม่ๆแล้วแบบว่าบางทีอาจจะแบบว่าไม่มีตัวที่ช่วยผ่านด่านนู้นนี่นั่นนะผมจะแนะนำพวกตัวที่มีค่าแฝงจะดีกว่ามันสามารถที่จะนำไปผ่านด่านได้ง่ายนะครับ นี่เปรียบเทียบกันเลยนะ นะครับทางเราได้ถึกนะครับ เอ้ยแต่ทางนั้นก็ได้แม่นนะครับได้แรงนะครับทางเราไม่มี damage นะ ทางเราไม่มี damage ดูครับว่ารับ cri ได้แค่ไหน ก็รับได้ประมาณหนึ่งใช้คำว่ารับได้ประมาณหนึ่งนะเกียร์มีส่วนสำคัญนะคือถ้าเกิดจะมาเป็นคอนไม้กวาดรองเท้ากระเป๋าเนี่ยความถึกมันก็บางแน่นอนครับฉะนั้นเนี่ยช่องกลางเนี่ยคืออย่างน้อยๆนะครับก็ต้องรองเท้าเรียวหนาดนะครับ ดูนะครับ แต่ต้องอย่าลืมนะ9ดาว max นะครับแล้วก็โดนแน่นอนครับ นี่ถ้าอยากให้ดูแบบว่าใช้งานแบบจำๆชัดๆนะไปดูที่ผมรีวิวนะครับ9ดาวเวล160แล้วก็ได้พีชีพ2มันก็จะมีเรียกได้ว่ามีอาวุธติดตัวไม่ใช่แบบมารับ damage อย่างเดียวนะผมก็เลยมองว่าถ้าเกิดได้เป็นพีชีพ2เนี่ยมันก็จะช่วยได้เยอะอยู่เหมือนกันเดี๋ยวดูว่ามีผักบ้างไหม มาโดนเล็มนะครับสร้างเป็นฝูงเลยครับเล็มนี่ผักหูแล้วผักดูครับผักเป็นกลุ่มได้อยู่นี่มาอย่างนี้เลยบอกเลยครับ แบบนี้ถือว่าการใช้งานมันเป็นประมาณนี้ก็คืออย่างที่บอกแหละว่ามันติดตรงที่ว่ามันยังไม่ค่อยครบเครื่องคือไม่มี damage ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดขึ้นเป็น9ดาวเวล160นะครับได้พีชีพก็จะติดอาวุธนิดนึงคืออย่างน้อยเนี่ยเราตายก็ฝากเขาตายไปด้วยไม่ใช่แบบตายเปล่าอะไรประมาณนี้นะ ต่อมาครับเจอ ID 2เอ้ยอันนี้อาจจะตึงนิดนึงนะเพราะว่าบาวมันกล9ดาว max นะครับของ ID 2เนี่ยเกียร์เป็นเกียร์วิ่งธาตุแสงเกียร์ก็จะค่อนข้างตึงนิดนึงเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ ว่าจะพอยืนคุยกันได้ไหม นี่มาถึงก็ผลักเลยครับบาวมันกลต้องบอกก่อนว่าก็ยังเป็นตัวที่โดนสถานะค่อนข้างจะง่ายเหมือนกันครับคู่นี้โดนสถานะง่ายครับแต่ความถึกก็ยังถือว่ายังถึกแบบฝากความหวังได้นะครับคือบาวมันกลเนี่ยเอาจริงๆนะก็ยังเป็นตัวที่9ดาว max ได้แต่ต้องมีเกียร์ support ดีๆนะเพราะว่าเขาใช้แร่ค่อนข้างจะเยอะมาก แต่นี่ยืนคุยกันได้นะ ยืนคุยกันได้อยู่นะครับ ดิดูดิดูดิ อันนี้คือใช้ประโยชน์ได้ชัดเจนเลย นะครับคือบาวมันกลเนี่ยมันติดตรงนี้แหละมันโดนสถานะง่ายจริงๆนะแต่ว่าด้วยนะครับ damage ทะลุกระเด็น cooldown skill 3วินะครับแล้วก็ combo ที่ตึงนะบน top ตำนานก็จะเห็นว่าตัวนี้ก็ไม่ค่อยหลุดทีมเหมือนกันนะครับเพราะว่า combo ค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็ damage ทะลุกระเด็นกลายเป็นว่าเขาใช้เป็นทางเพื่อป่วนทำลายจังหวะอย่างที่บอกนะว่าเมื่อศัตรูกำลังจะออก skill นะครับโดนผลักกระเด็นไปปุ๊บเนี่ยนับ cooldown ใหม่เลยนะครับเฮ้ยอันนี้ คุยกันได้เลยนะเรียกได้ว่ายืนขวางกันได้เลยครับไม่ธรรมดานะ ต่อมาครับเจอกับ ไกลทอง ID 3อันนี้ดูว่าจะรอดไหมเมื่อวานทำคลิปให้ดูไปแล้วนะครับไกลทองถือว่าเป็นตัวที่ ค่อนข้างจะตึงอยู่เมื่อเทียบไกลทองกับบาวร็อกเนี่ยผมยังให้ damage ของร็อกโหดกว่าอยู่ประมาณนึงครับแต่ว่าเมื่อวานทำคลิปให้ดูแล้วว่าด้วยตำแหน่งที่ยืนไกลถ้ากองหน้าสมมุติว่ามีนะครับ มีบาวอัศวินหรือจะมีตัวถึกๆอื่นๆที่เราคิดว่ามันฝากความหวังได้เนี่ยแล้วนะครับ ยิงไปไม่ถึง ยิงไปไม่ถึงปุ๊บนะครับไกลทองมันก็จะทำประโยชน์ได้แบบชัดเจนเลยอันนี้คือผมแบบเอาแบบไม่มีตัวขวางนะ ถ้าเกิดมีตัวขวางก็อาจจะมีปัญหาครับอันนี้คือให้ดูนะครับว่า นี่ damage ทะลุกระเด็นเหมือนกันแต่โดนพอโดนผลักติดป้อมปุ๊บจบเลย ตบเลยนะครับ นี่ครับเรียกได้ว่าประโยชน์ของมันจะเป็นประมาณนี้ ถ้ามีขวานก็หรือนะครับในส่วนของธนูธนูคริสต์มาสนะธนูคริสต์มาสนะครับบน top ตำนานเนี่ยตัวนี้จะใช้กันค่อนข้างจะเยอะเดี๋ยวลองไปดูนิดนึงนะ บน top ตำนานครับไอ้เจ้าตัวบราวสวินนะครับจะเป็นธนูคริสต์มาสกันค่อนข้างจะเยอะ นะครับอันนี้นี่ธนูคริสต์มาสนะก็ อันนี้ขวานเลยนี่ใส่เหมือนกันเลยนะครับนะครับได้นะ เพราะว่านะครับเกราะเลือดนี่คือมันตรงทางครับเดี๋ยวขอดูแบบเจ้า เด่นๆหน่อยแล้วกันนะ นิต้าไม่ได้ใช้แล้วนะครับ หน้าขวานเห็นไหมขวานใส่กับตัวบราวน์ไมกลเห็นไหมบราวน์ไมกลยังใช้ค่อนข้างจะเยอะนะครับดูลุงยุทธบ้างครับ ลุงใช้ครับนี่แล้วก็เป็นอันนี้นะครับธนูคริสต์มาสอย่างที่บอกนะ ว่ามันใช้ดีจริงๆนะครับ มาเดี๋ยวลองเล่น PVP ดีกว่านะครับเดี๋ยวผมคือด้วยทีมเนี่ยนี่เจอนะครับเจออาจจะโอ้โหสู้ไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวลองดูครับ ลองดูว่าเจอกับทีม ID9 ของผมนะที่เป็นสายการบินไปอีกแล้วครับคือ ID ที่แบบว่าสร้างมาหลังๆเนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะปั้นเป็นทางสายการบินนะครับเพราะว่ามันจะช่วยให้เล่นง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวดูกันครับ ผมไม่รู้ว่าเขาได้ความสามารถอะไรนะซึ่งความสามารถ9ดาวเนี่ยแน่นอนครับมันจะยกระดับมากขึ้นครับด้วยตัว Ranger ไม่มี damage คือจริงๆเนี่ยความสามารถ9ดาวมันเลือกได้หลายอย่างอยู่เหมือนกันนะมันมีความสามารถที่ดีพอสมควรนะครับ อย่างที่บอกครับว่าอยู่ที่เราจะเปิดได้เอาจริงๆนะอยู่ที่เราจะสุ่มได้ครับว่าจะสุ่มได้ค่าไหนนี่ครับเพิ่มแร่ 1,000 นะโอ้โหยังถือว่าค่อนข้างจะ ตึงเปี้ยๆเลยนะครับแล้วเขามีตัวกันบินนะอันนี้อาจจะสู้ยากเลย จริงๆเราควรจะต้องคัดทีมตีนะเอาทีมที่แบบว่าไม่มีตัวการบินนะครับ นี่คือเรียกได้ว่าเราทะลึ่งบ้องของเราเองนะ มาครับจังหวะนี้ครับบราวสวินต้องช่วยแล้วล่ะบราวสวินต้องช่วยผลักไปหน่อย ผลักไม้ผลักไม้แต่เขาก็มีนะคือเขาก็ผลักเรานะแล้วเขาเป็น9ดาวเวล110นะครับเขาก็เลยค่อนข้างตึงนะ ไม่ไหวครับ คือเขามีตัวกันบินนะก็เลยเรียกได้ว่า แย่เลยครับไม่ไหวครับสู้ไม่ได้ครับ นี่ตึงเลยครับ สล็อตนะมีคนถามเยอะนี่เห็นไหมเจอบาวอัศวินนะครับ อันนี้เราต้องหนีแล้ว เดี๋ยวอย่างแรกก่อนเราต้องหนีตัวการบินก่อนแล้วก็ต้องหนีบาวอัศวินเหมือนกันนะ เดี๋ยวขอไปส่องดูเกียร์เขานิดนึงครับนี่ส่งเขาขึ้นเพชร3ตัวเลยครับเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับว่าเกียร์นะครับกับ Ranger นะครับเกียร์เนี่ยเห็นไหมขนาดเป็นแบบพื้นฐานธรรมดาเลยนะครับอันนี้น่าจะลดแร่อันนี้เลือกเป็นพลังชีวิตโอเคได้ครับนี่เห็นไหมส่วนความสามารถได้เป็นพีชีพด้วยโอ้โหเรียกได้ว่าอันนี้คือ เหมือนแบบติดอาวุธให้มันอะพอตายปุ๊บนะครับมันก็สุ่มฝั่งเราตายโอ้โหแบบนี้คือแพ้เลยนะครับ ทีมนี้เขาตึงนะเพราะว่ามีกันบินครับเดี๋ยวลองตีที่ ไม่เอานี้กันบินเบล140แบบนี้น่าจะกันเราไม่อยู่ มาดูกันครับ ตัดไปครับตัวกันบินของเขานะ เอาตัวกันบินเขาเป็นธาตุแสงไอ้มูนาท็อกกี้เป็นธาตุแสงนะแสงจะแสงดูครับว่าจะผลักไปได้แค่ไหนนะครับ มาดูครับ มาตามหมดเรียบร้อยนะครับ เป็นไงบ้างครับนี่เรมเอมิเลียนะยังใช้ประโยชน์ได้ดีมากๆนะครับ ยังไม่เห็นเลยครับยังไม่เห็นเลยครับ คือสงสัยผมจะต้องขึ้นเป็น9ดาวเวล160นะครับเพื่อที่จะรีดประสิทธิภาพการใช้งาน ไปครับจังหวะนี้ครับคงต้องเน้นตัวบินแล้วล่ะนะ เพราะว่าผลักดูเหมือนจะ เห็นบ้างปลาปลายครับปลาปลายอยู่เหมือนกันนะส่วนบาวสวินของเรามีอยู่บ้างไหม น่าจะโดน damage ซัดไปตึงๆอยู่เหมือนกันแต่ว่าหลักการนะคือถ้าเกิดใครที่เล่นเป็นทางตัวบินนะครับอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นแบบเอามาเสริมนะครับคือเมื่อได้ถึงขั้นเอามาเป็นตัวหลักคือยังไงในทีมเนี่ยก็จะต้องมีตัว damage ที่มันตึงๆสักนิดนึงหรือเอามาบินนะครับเอาตัวบินมาบินนะครับแล้วก็เอาภาคพื้นเนี่ยมาขวางอย่างเจอทีมนี้นี่ภาคพื้นถือว่าตึงเลยครับแต่ไม่มีตัวกันบิน เราก็จะเน้นเอามาขวางถึกแล้วก็เอาบินไปตีป้อม นะครับ ไอเดียของสายการบินนะต้องเล่นประมาณนี้ครับ มาครับวิ่งออกไปแล้วนะครับคือต้องบอกก่อนนะครับว่า ถ้าเจอนะครับกับพวกศัตรูนะครับที่ไม่ต้องแพ้ธาตุนะคือตัวนี้แม่นยำทุกธาตุใช้คำว่ามันแม่นทุกธาตุครับมันผลักได้หมดเลยนะครับแต่ว่าจังหวะที่ศัตรูครับเป็นตัวอ่อนแอมากๆก็จะโดนยิ่งง่ายครับยิ่งโดนผลักค่อนข้างจะง่าย ดูครับภาคพื้นเขาค่อนข้างจะตึงมากเลยทีเดียว โอ้โหแล้วดูครับเพิ่มแล้ว 1,000 นะบวกตัวหนึ่งครับเป็นคอมโบที่ถูกใช้กันแบบ ตึงครับตอนนี้ แต่ดูครับว่าเราขวางได้ดูนะอย่างน้อยขวางได้ครับ ป้อมแตกดีนี่เรียบร้อย แต่ก็เกือบเละอยู่เหมือนกันนะด้วยความที่ว่าผมใช้ Ranger 8 ตัวเองนะครับแล้วก็เน้นบินนะพอเน้นบินปุ๊บเนี่ยข้างล่างก็จะอ่อนแอแบบว่าชัดเจนมาก อาจจะต้องคัดทีมตีสักนิดนึงนะ อันนี้เจออีกแล้วครับ อันนี้เบลเท่าไหร่แล้วเนี่ย ใกล้ max แล้วนี่เห็นไหมนะครับแต่ว่าอย่างทีมนี้เนี่ยเขามี damage อยู่แล้วนี่เขามี damage เขามีป่วนมีอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ถือว่าจะใช้ประโยชน์ได้ดีแต่ไม่มีตัวกันบินนะเดี๋ยวลองดูกันครับ ทางที่ดีนะบินถ้าสมมติว่ามีกบเยอะนะครับแล้วทีมยังไม่ลงตัวนะสมมติทีมยังไม่ลงตัวเลยนะครับ เจอใครก็ตีไม่ค่อยเข้าเจาะไม่เข้านะก็อาจจะเน้นบิน max สักนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ ให้มันเนี่ย ช่วยนะครับในการตีป้อมให้จบไวๆนะคืออย่างน้อยตีป้อมและศัตรูพัดมาก่อนเนี่ยเราก็ได้เปรียบแล้วนะครับ ที่เหลือข้างล่างนะครับนี่โดนตีป้อมเห็นไหมโดนตีป้อมพัดเดียวครับมันก็พัดแล้ว นี่พอพัดแล้วปุ๊บนะครับก็ จัดเลยครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เห็นไหมบาวสวินไปยืนขวางเต็มไปหมดเลยครับ นี่แค่นี้ก็สบายหวานเจี๊ยบเลยครับ ที่เหลือก็ตัวบินบินตีป้อม ครับฉะนั้นเนี่ยเห็นชัดเจนนะว่าด้วยการใช้งานเนี่ยคือผมก็ยังมองว่ามันมีตัวอื่นที่น่าปั้นมากกว่าเพราะว่าตำแหน่งของมันเนี่ยเป็นลักษณะตัวเสริมซึ่งนำมาใช้งานแบบเฉพาะทางจริงๆคือเอามาถึกหรือเอามาป่วนโดยตรงนะครับหรือบางคนมี combo แร่นืดซึ่งมัน buff อยู่เมื่อกี้โดนเมื่อกี้ที่แพ้เนี่ยเห็นเลยครับว่าทีมเนี่ยก็เป็นทาง combo นะครับที่แพ้ไปทีมนี้นะครับเพราะว่าเมื่อกี้เห็นมีจระเข้อยู่ใช่ไหม ไม่ใช่มีนี่มีสล็อตนี่สล็อตแร่หนืดนะครับ มีสล็อตแร่หนืดอันนี้ก็แร่หนืดเนี่ย2ตัวแค่นี้ก็รู้สึกได้เลยครับว่ามีอาการแร่หนืดแล้วมาใช้ร่วมกับเพิ่มแร่ 1,000 เนี่ยทั้งริมูรุแล้วก็ทั้งตัวของเดียโบนี่เห็นไหมขนาดแค่นี้ทีมก็เรียกได้ว่าเสริมความโหดขึ้นมาได้อยู่เหมือนกันนะ นะครับฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกครับมันอาจจะยังไม่ได้ตึงครบทางครับก็อาจจะยังไม่ได้แนะนำให้ปั้น max นะสำหรับคนที่ อาจจะแบบทีมยังไม่ครบทางต้องการตัว damage แบกหรือว่าไม่ได้มีตัวทีเด็ดนะครับเช่นบินนะครับ ที่จะต้องใช้ตัวนี้เนี่ยมาเพื่อถึกแล้วก็เพื่อปวดนะครับแต่สรุปภาพรวมนะถือว่าใช้งานได้ ตรงทางจริงๆเลยก็คือเอามาถึกนะครับแล้วก็เอามาป่วนนะที่เหลือก็เอา damage มาช่วยจัดการนะหรือเอาบินมาตีป้อมมาถึงจะช่วยได้ดีนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ฝากให้คิดครับเผื่อจะแสงมาเนี่ยเปิดหาแสงก่อนแล้วก็อาจจะไปปั้นแสงตัวที่เปิดได้นะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยถามว่าดีไหมดีแต่ว่าการใช้งานมันยังไม่ครบทางสักเท่าไหร่นะครับแค่นั้นเองนะครับมันเน้นเป็นทาง เอามาใช้เฉพาะการพิเศษ หรือเอามา combo แร่อื่นเนี่ยถึงจะใช้ได้ดีนะครับฉะนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะตัดสินใจครับใครชอบก็เปิดนะไม่ชอบก็รอเปิดตัวอื่นแล้วกันนะครับทิ้งท้ายกันด้วยร้านเติมเกมร้านนี้นะครับมารุช็อปราคาถูกปลอดภัยเติมไวจัดเต็มความคุ้มนะครับเจ้านี้ปลอดภัย 100% นะคนติดตามที่เพจกว่า 150,000 คนครับร้านค้าก็จดทะเบียนการค้าถูกต้องตามกฎหมายนะครับเกม Ranger นะครับ Ruby แพ็กเกจต่างๆลดราคาสูงสุดถึง 35% นะแต่ว่ารับเติมเฉพาะ iOS เท่านั้นครับ Android ต้อง พลิกแพลงนิดนึงนะ เติม iOS นะครับแล้วก็เอา iOS ของเพื่อนเนี่ย iPhone iPad เนี่ยมารับ Ruby เก็บเอาไว้นะครับเจ้านี้นะครับรับเติมเกมดังเกมอื่นๆด้วยนะครับก็ไปดูกันที่ร้านค้าได้นะ มีเวลาการเติมนะที่ร้านนะ ไปดูที่ร้านกันสักนิดนึงนะครับใครเติมเรียบร้อยเนี่ยฝากให้เครดิตบวกหนึ่งที่เพจนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับมารุชอบราคาถูกปลอดภัยเติมไวจัดเต็มความคุ้มครับเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะเพิ่ม rate นะอยากได้ Ranger อยากได้เกียร์ก็ไปจัดได้เลยนะเพราะว่าเกียร์ขวานใส่กับตัว damage นะครับก็จะใส่ได้หมดทุกตัวเลยนะครับใช้ประโยชน์ได้ดีแน่นอนนะเพราะว่าโจมตี skill โดนแน่นอนกับพลังโจมตีรวมนั่นเองนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ